สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะสวัสดีสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรเทวีทุกคนเลยค่ะ วันนี้วันที่อะไรเนี่ยวันที่ห้านะคะ วันที่ห้านะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ให้กับเย็นจิตพรทีวีค่ะ ขอบคุณจากใจจริงของเย็นจิตพรทีวีนะคะ ที่ท่านได้ ที่ท่านได้ ให้กำลังใจเย็นจิตพรทีวีด้วยดีเสมอมานะคะ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้กดติดตามให้กำลังใจกับเย็นจิตพรทีวีนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริงค่ะนะคะ เป็นน้ำใจอันประเสริฐนะคะ ซึ่งเย็นจิตพรทีวีก็ บอกตามตรงนะคะ ว่าก็อยากได้กำลังใจเนาะ ค่ะ ทุกคนก็อยากได้กำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ สาวดำก็พยายามกับเย็นจิตพรทีวีก็พยายามที่ทำสูตรค่ะ คือสูตรเนี่ยมัน คือสาวดำทำเนี่ยนะคะมัน มันมันหลายสูตรก็จริงค่ะ แต่มันเป็นสูตรสามตัวนะคะ ค่ะ สมมุติว่าเรา เราก็เลือกเอานะคะ ว่าจะเลือกเอาสูตรไหน คือเราดูเราดูเนี่ยมันจะมีหลายสูตร เราชอบสูตรไหน เราก็เลือกเอาสูตรนั้นนะคะ เลือกเอาสูตรนั้นเวลาสาวดำเอาลงให้นะคะ เนี่ยอย่างสูตรนี้นะคะสามตัวบนนะคะ แล้วก็สองตัวบนล่างนะคะ ดูที่ตรงที่เลขเด่นนะคะ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านให้ดูที่เลขเด่นนะคะ เลขเด่นเนี่ยนะคะ เลขเด่นว่าเด่นอะไรนะคะ ถูกใจท่านไหม ถ้าในเลขเด่นเนี่ยถูกใจท่าน นะคะ ถูกใจท่าน ท่านก็แคปเอาใบนี้ไว้เลยนะคะ แต่ถ้าว่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง เลขสามตัวบนท้ายรางวัลที่หนึ่ง มันมีอยู่ในห้าตัวเนี้ย ในนี้ถูกล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ สิบหางเนี่ย ถูก ถ้าถูกตัวนี้แล้วก็ยังถูกสองตัวบนอีกนะคะ ค่ะ มันก็สองตัวบนนะคะ วันนี้สาวดำก็ให้ฮานอย ในไลน์อยู่ในกลุ่มนะคะ ที่ไลน์กลุ่มสาวดำก็ให้ไปสี่หางนะคะ มาเข้าค่ะ นะคะ วันนี้วันนี้วันที่ห้านะคะ ก็ให้ไปก็เข้าค่ะท่านผู้ชม อ่า พอ เอ่อ ให้ไปสี่หางเข้าสามตัวเลยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ สาวดำให้เนี่ยค่ะ วันนี้วันที่ห้านะคะเนี่ยค่ะ วันที่ห้าฮานอยวันนี้นะคะ เนี่ยสาวดำให้ไปสี่หาง ปรากฏว่าเข้าเข้าเข้าสามตัวนะคะ แล้วก็ให้เน้นเจ็ดศูนย์ก็เข้า ที่อ่า ให้เน้นเจ็ดศูนย์นะคะ มันก็มันมาหก หก หกเจ็ดศูนย์หรือหกศูนย์เจ็ดก็เข้าสามตัวแล้วก็เข้าสองตัวนะคะ เนี่ยนะคะ อยากจะได้อย่างนี้เหลือเกินเนี่ยที่สาวดำพยายามทำอยู่เนี่ยค่ะ อันนี้ก็สูตรสาวดำทำนะคะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่หางเองกับฮานอยวันนี้นะคะ แล้วเนี่ยแล้วก็เน้นนะคะ เน้นเจ็ดศูนย์เนี่ยค่ะ เจ็ดศูนย์สามสี่ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์แค่นั้นนะคะก็ปรากฏว่าหวยออกฮานอยออก พิเศษนะคะหกศูนย์เจ็ดก็เข้าทั้งสามตัวเข้าทั้งสองตัวนะคะเนี่ยที่สาวดำทำที่จะหวยหวยใหญ่ก็จะพยายามทำให้มันได้อย่างเงี้ยค่ะ นะคะมันก็มีหลักฐานชัดเจนเนาะ ค่ะ นี่คือ สูตร สามตัวบนและสองตัวบนล่างของสาวดำนะคะ ให้ท่านดูแล้วท่านแคปไว้ท่านชอบก็แคปไว้เลยนะคะเราจะได้ เป็นแนวทางค่ะเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางค่ะมันแล้วแต่ว่าท่านจะชอบใบไหนถ้ามัน ถ้าถ้าท่านชอบใบไหนแล้วมันก็ลงทุนน้อยค่ะ ซื้อตัวละสิบบาทสิบหางเนี่ยซื้อตัวละสิบบาทคูณหกมันก็เท่ากับตัวละหกสิบบาทใช่ไหม เนี่ยมันก็เท่ากับเป็นเงินหกร้อยค่ะ อันนี้เราก็สัก ตัวละ ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราเล่นน้อยๆถูกเราได้กำไรสองสามพันเนี่ยเราก็โอเคแต่ถ้ามันถูกสามตัวนี่เราได้กำไรห้าหกพันเลยนะคะ เนี่ยที่สาวดำพยายามทำแต่ทำฮานอยน่ะมันได้ ค่ะสาวดำทำงวดแรกเลยเข้าเลยนะคะห้าหนึ่งเก้าค่ะ นะคะที่สาวดำทำงวดแรกอ่ะเข้าเลยค่ะห้าหนึ่งเก้า งวดที่สองคืองวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยสามตัวไม่เข้านะคะ ผู้ใดที่เฮ็ดเข้าแล้วพี่น้องออกสี่หนึ่งหนึ่งเนาะนั่งก็บอกว่านั่งตัดเบิ้ลตัดหามออกค่ะ ค่ะกับก็บ่ถือนั่งว่านั่งก็บ่ถือค่ะมันไปถือสองเก้าเก้าสองกับพี่น้อง ค่ะอันนั่งก็บ่จากความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะความเป็นจริงค่ะเฮาเว้ากันด้วยความจริงเนาะ ค่ะก็จังซั่นล่ะค่ะมัน เฮาก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเฮามักตัวใด ค่ะไอ้งวดวันที่สิบเจ็ดแม่ค่ะงวดวันที่สิบเจ็ดนั่น มันออกหยังก็มันออกห้าหนึ่งเก้าค่ะ เนี่ยนั่งกะเฮ็ดเนาะเนี่ยมันก็มีหลักฐานอยู่เนี่ยค่ะ งวดสิบเจ็ดเนี่ยว่าอันนี้เข้าโต๊ดค่ะหนึ่งห้าเก้าเนี่ยพี่น้อง มันมีหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วค่ะเนาะสาวดำกะ บ่ได้บ่ได้ไปเว้าอ่าข้างๆคู่ๆเด้อค่ะเฮ็ดเฮ็ดมาก็เฮาก็ฮู้แล้วว่าสูตรของเจ้าของเข้าหรือบ่เข้าเนาะอืม ค่ะพี่น้องบัดนี้อ่าบัดนี้นางก็เฮ็ด นางก็เฮ็ดมาอีกก็สินับนางเฮ็ดไอ้ เจ็ดตัว ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้ก็เข้าค่ะอันนี้เข้าตรงเลยค่ะห้าหนึ่งเก้าเนี่ยวันที่งวดวันที่สิบเจ็ดนะคะ ค่ะบัดนี้นางก็ มีหลักฐานชัดเจนค่ะที่นางเฮ็ดไปก็เฮ็ดเฮ็ดสูตรไปอยากอยากให้ถูกจังซี่ล่ะพี่น้อง บาดนี้ อันนี้มันก็เข้าค่ะ เห็นบ่ค่ะสูตรห้าตัวเนี่ยค่ะ เนี่ยมันก็เข้ากับเก้าหนึ่งห้าเนี่ยค่ะที่นั่งวงไปก็ว่านั่งมักนะนั่งมัก วันนี้มันออกห้าหนึ่งเก้าก็เท่ากับเฮาถูกอยู่เนี่ยเนาะนี่มีสิบตัวเนี่ยเนาะพี่น้อง จังซั่นล่ะค่ะก็นั่งจังว่ามัน ก็ที่มันนั่งพยายามเฮ็ดพยายามเฮ็ดไอ้สูตรสามตัวนี่ล่ะมันต้องค่อยคุ้มค่าจังเนี่ย นั่งว่าน่ะ ค่ะวันนี้นางก็มาเฮ็ดสูตรใหญ่อีกสูตรใหญ่ก็เข้าจ้ะนี่สูตรใหญ่เนี่ยเนี่ยก็เข้าเก้าหนึ่งห้านี่ค่ะ สูตรใหญ่ก็แต่ว่าเว้าตามให้ฟังเนาะว่าว่าให้นางเฮ็ดสูตรน้อยไปฮอดสูตรไปหาสูตรใหญ่ ค่ะมันก็ถือจังซี่แล้วค่ะ เนาะบัดนี้มันก็มันก็ไคแน่กว่าเฮาซื้อสองกว่าเฮาถือสองตัวนะ ที่นางเว้านี่ที่นางเว้านี่เนาะก็เว้าตามความเป็นจริงนะค่ะ เว้าตามความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้สูตรนี้อีกบัดนี้ สูตรนี้ของนางก็ถืออีกค่ะนี่แหละเพราะนางที่ว่านางถือหกสูตรนะคะเนี่ยห้าหนึ่งเก้าตรงๆเนี่ย สามสิบห้าตัวเนี่ยค่ะ เนี่ย ตัวละสิบบาทค่ะตัวละสิบบาทคูณหกมันก็เป็นเงินสองพันหนึ่งร้อย เนี่ยค่ะสองพันหนึ่งร้อยถือเขาก็ได้แปดพันห้าเนี่ยพี่น้องเนี่ยนั่งเห็นมามันก็ถืออีหลีจ้ะหมายถึงหวยใหญ่นี่ล่ะจ้ะ วันนี้งวดที่สองนั่นบ่เข้างวดเมื่อกี้นี่บ่เข้าค่ะเข้าตั้งแต่สองเก้าเก้าสองค่ะ ผู้จังหนึ่งเพิ่นก็บ่ทันได้เห็นเนาะผู้จังหนึ่งเพิ่นบ่ทันเห็นเห็นตั้งแต่นางเว้าว่าถือว่าถือนะคะ ตอนนี้นี่อีกสูตรนะถือหกสูตรนั่งเฮ็ดแปดสูตรนี่ค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เข้าในห้าหนึ่งเก้าตรงๆเนี่ยพี่น้องอันนี้ซื้อตัวละแปดสิบบาทผู้เพิ่นมีเงินนะคะ เลขเจ็ดตัวค่ะเนี่ยเลขเจ็ดตัวค่ะถ้าเลขเจ็ดตัวมันสิบ่ค่อยผิดเลยค่ะ อ่าถ้าเลขสิบไอ้เลขไอ้เจ็ดตัวถ้าเลขห้าตัวมันก็ถือค่ะแต่มันก็สิถือยากจักหน่อย แม่นอันนี้เฮาซื้อมาสองพันหนึ่ง ค่ะมันก็เฮา แล้วถ้าเฮาซื้อหน่อยซื้อหลายแต่ต่ำสุดมันก็สิบบาทเนาะนี่ค่ะนั่นก็เว้าให้ฟังตามตรงเนี่ยแหละค่ะ นี่เนาะอ่ะบัดนี้เป็นอันว่าให้เบิ่งแล้วเนาะบัดนี้เฮามาเบิ่งบัดนี้ งวดนี้ค่ะ งวดนี้ งวดนี้ของนางนี่เด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนั่นล่ะค่ะที่ให้เบิ่งเนาะ อ่ามีแบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อของงวดไอ้งวดวันที่สิบ สิบหกกุมภาพันธ์ค่ะ สิบหกกุมภาพันธ์น่ะนี่อีกสูตรหนึ่งค่ะ นี่เด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่เด้อค่ะ อ่านี่ล่ะเป็นเบิ่งไว้แคปไว้เป็นหลักฐานก็บ่ซื้อก็สร้างจะได้ฮู้ว่า เขาเลขเขาหรือบ่เขาเนี่ยเพราะว่าสาวดำเป็นคนเว้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะเอานั่งเขียนว่าสูตรสาวดำก่อนเนาะ ค่ะ สูตรสาวดำเนาะพี่น้องเนาะ ผู้จังนึงว่า อันโอ้ยหลายตัวนั่นขายน้ำมาซื้อเพิ่นน่ะมันบ่แม่นจังซั่นเด้ค่ะอันพี่น้องซื้ออันน้อยๆตัวน่ะสองตัวน่ะ ซื้อน้อยๆหางนั่นสองสองตัวนั่น หมดเทื่อละห้าพันก็มีสามพันก็มีแต่บ่ถูกเด้ค่ะคันเสี่ยงอันนี้ตัวละสิบบาทนี่ แต่อย่าให้ถือเขาก็บ่ขาดทุนค่ะแต่ว่าอันอื่นน่ะขาดทุนน่ะ <laughs> เนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่ตามใจ ดอกว่าอันนี้นางก็เว้าไปตามความจริงค่ะเนาะเว้าตรงๆเนาะเว้าอ้อมค้อมเว้าบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อสาวดำ จ้ะ ฉายาเว้าตรงเป๊ะค่ะ นะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อนั่นน่ะค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้ อันพระอาจารย์พระอาจารย์มีเซ้นท่านได้เมตตา ส่งมาให้แล้วพี่น้องเพิ่นส่งมาให้แล้วเพิ่นว่าเพิ่นปล่อยไปหลายช่องแต่ว่านางบ่ ไอ้บ่ได้โทรหาเพิ่นเพิ่นก็เลยบ่ได้ฮู้ เพิ่นบ่ได้นั่นเนาะบัดนี้เพิ่นส่งมาให้แล้วค่ะนางก็โทรไปหาเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นส่งมาให้ใน ไลน์ แล้วนี่เด้อพี่น้องเด้อ ป่านนี้ พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ของพระอาจารย์มีเซ้นเนี่ยของเพิ่นนี่เพิ่นให้มาหางเดียวเลยค่ะ ให้หางเดียวโคโล โอ้ย <laughs> จังได๋ก็วางซั่น โอ้ย เพิ่นให้หางเดียวนี่เด้อพี่น้องนี่ค่ะ พระอาจารย์มีเซ้น ค่ะเพิ่นให้หางเดียวค่ะบาดนี้สูตรของนางนี่นี่พี่น้องเบิ่งด้านนี่เด้อ สูตรของนางก็สิมีตัว เก้าแปดห้าคือกันค่ะมันขึ้นอยู่กับนี่ค่ะ แต่ของพระอาจารย์นี่เพิ่นให้มาค่ะบัดนี้นี่สูตรนางเอาสูตรหลักสูง เอาหลักสูงมาใส่กันมันก็มีสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าเนาะมันก็มาตรง อันของเพิ่นพอดีเลยก็ถือของถ้ามันออกเก้าแปดห้าสูตรนี้ก็ถือของปู่ของพระอาจารย์มีเส้นนี่ก็ถือค่ะพี่น้อง ให้เพิ่นหางเดียวเลยพี่น้อง เนาะค่ะเนาะอันก็นั่งก็เว้าตามตามความเป็นจริงเนาะค่ะเนาะ นั่นมีอีกสูตรหนึ่งอย่าลืมนะแคปไว้เด้อค่ะเด้อแคปไว้เด้อจ้า แคปไว้จ้ะแคปไว้อย่าลืมค่ะแคปไว้เด้อพี่น้องซื้อบ่ซื้อก็ตามสร้างว่าตั้งแต่แคปเอาไว้จะได้ไปเบิ่งเป็นหลักฐาน ค่ะคันหน้าเข้าสามตัวปฏิว่าโอ้ยใครสั่งจะซื้อสูตรสาวดำซ่าคันซื้อสูตรสาวดำก็สิมีกำไรสี่ซ่าห้าพันบัดสิว่าเด้นางว่า ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะ ขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยเงินทองถูกหวยงวดนี้ ขอให้ขอให้ทุกคนค่ะมี ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทุกผู้ทุกคนทุกนามเลยนะคะ ค่ะคนเฮาอยู่ได้เพราะการมีกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นั่งก็เห็นอัน เอฟ ซี คอมเมนต์มาให้กำลังใจ ส่งกำลังใจให้แม่สาวดำสิอ่านคอมเมนต์ก็ดีใจค่ะเนาะชีวิตก็อยู่ผู้เดียวมาตลอดอยู่ได้มีกำลังใจอยู่นำ เอฟ ซี นำแฟนคลับจังซี่ล่ะค่ะ เมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สาวดำก็จะได้ไปออกรายการ เอ่อ สารพันจะรายการสารพันเพลงลูกทุ่งค่ะเนาะค่ะเนาะ อันวันที่วันที่สิบ สิบสี่ค่ะสิบสี่กุมภาพันธ์ค่ะ ไปลองหาเพลงกับพี่น้องช่อง อีหยังเนาะช่องอันอีหยัง เออจำช่องบ่ได้มันช่องหยังล่ะฮึช่อง <laughs> เดี๋ยวนั่งมันช่องหยังเนาะ จ้ะ ตกลงแล้วเรียบร้อยเนาะช่องอีหยังเนาะบัดนี้เนาะอีหยัง จี พี เอส บ่ฮึมันอีหยังช่อง ก็ออกรายการสารพันลูกทุ่งค่ะ ห้อง มันนี้เมื่อกี้นี่เพิ่นส่งมาว่าให้ให้ฮ้องเพิ่มอีกเนี่ยเนี่ยค่ะพี่น้องเขาเอิ้นช่องหยังกว่านี้ เพราะว่านั่งจำบ่ได้เพิ่นบอกอยู่นี่แม่ช่องนี่แม่เนี่ยเนี่ย เนี่ยเอาช่องเนี่ยช่องเนี่ยช่องอันเนี่ยเพิ่นเอิ้นช่องหยังนี่ รายการลูกทุ่งสารพันเนี่ยค่ะไปออกช่องนี้ล่ะพี่น้องเมื่อวันที่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ไปอัดเทปค่ะ ออกมือใดนั่นเขาจังสิบอกเขาอีกเทื่อนึงเนาะขอทุกท่านโชคดีโชคร่ำรวยเงินทองนะคะ เนี่ยค่ะเพิ่น ว่านั่นน่ะ แอนเพิ่นว่าอีหยังนี่เอ้าเพิ่นส่งหยังมานี่ แม่ครับสมมุติถ้าผม ซื้อคิดถึงทุ่งเวลาได้รบกวนคุณแม่อีก หนึ่งเพลงได้ไหมครับ กับอ๋อได้ได้เนาะค่ะเนาะนี่ ค่ะเพิ่นนั่นติดต่อมาไปออกรายการเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อเย็นจิตพอทวีก็เป็นนักร้อง อ่าเขาเอิ้นหยังก่อนนักร้องสู่ชีวิตหญิงเหล็กแห่งภาคอีสานค่ะ หนักเอาเบาสู้ล้มลุกคลุกคลานสารพัดชีวิตจนอายุ หกสิบ หกสิบ หกสิบหกปีนี่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็ยังฮ้องเพลงรับใช้แฟนเพลงอยู่ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสาธุขอให้ท่านถูกเด้อพี่น้องโชคดีจ้า